สวัสดีค่ะทุกคนและแล้ววันนี้ก็มาถึง
วันถ่ายชุดครุยแล้วค่ะ
วันถ่ายชุดครุยเนื่องจากที่หยกนะคะ จะรับปริญญาในวันที่เท่าไหร่ไม่รู้เดือนสิ้นปีอะเดือนธันวาส่วนคิมนะคะ รับปีหน้ากำหนดรับออกแล้วของคิมเพราะว่าคิมเรียนจบแล้วนะคะหยกก็เหมือนกัน
อย่างเป็นทางการคือทำเรื่องจบแล้วเหลือรอรับอย่างนี้ก็เลยไหนๆก็มีโอกาสได้มาเกาหลีพอดีก็เลยอยากเตรียมชุดครุยมาถ่ายที่นี่เพราะว่ามันสวยแล้วก็ที่ photo booth มีเยอะมาก
ใช่ เหมือนที่เราให้ดูไปในคลิปที่แล้วว่าแบบร้านถ่ายรูปมันมีเยอะมากแล้ววันนี้เราจะมาอีกร้านหนึ่งที่มันเป็นแบบ
ใช่ใช่ใช่ แต่ครั้งนั้นเราไม่ได้แวะร้านนี้
เออร้านนี้มันเป็นร้านที่สุดยอด เพราะว่ามันเป็น photo booth ที่ถ่ายแบบ full shot แบบเห็นเต็มตัว
ตัวแล้วก็มีแบบว่า option เยอะมากให้เรา
เออ มันมีของเล่นเยอะมาก แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะถ่ายรูปสี่คนกันมีหยก มีคิม มีปังปอน มีเนอันนี้จบจากมอเลยคะ
กรุงเทพอ่ะ อ้าวอันนี้อันนี้อันนี้เรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อม
จบพร้อมน้อง
เดี๋ยวของพี่ อ๋อ
ไม่จบก่อนน้องตั้งตั้งเทอมหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายชุดครุยกันที่มหาลัยที่เกาหลีด้วย
ใช่เราจะไปถ่ายที่อีฮวาซึ่งมันเหมาะจริงๆเพราะว่ามันเป็นโรงมหาลัยหญิงล้วนพอดี
ตื่นเต้นอ่ะ
เออ แล้วเราเป็นผู้หญิงล้วนแต่ว่าทีเนี้ยมันเป็นมหาลัยที่คนอ่ะชอบไปถ่ายรูปอยู่แล้ว
ใช่
เราก็เลยแบบถือโอกาสว่าไหนๆก็มาแล้วเราก็ถ่ายไปเลย
ก็ไปเนียนๆจบเหมือนจบอีฮวาหน่อยละกัน
ใช่ โอเคงั้นเดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน มาแล้วตอนนี้เราจะถ่ายแบบไหนกันดี
คิดว่าน่าจะเต็มตัวใบเล็กหรือใบใหญ่ดี
เอาใบเล็กก็พอเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ได้กรอบ
ใช่ อ่ะขาวดำอ่ะมันมีให้เลือกทั้งนีออน
ขาวดำ
ขาวดำปกติแล้วก็แบบ art ก็คือมันจะเป็นโปรเจคเตอร์ให้เราเลือกได้
เออโปรเจคเตอร์
ซึ่งเราก็จะเอาธรรมดาไหม
ธรรมดา
อ่ะเลือกธรรมดาปุ๊บเลือกแสงได้อีกว่า soft หรือ contrast แล้วก็เลือกเฟรมได้นี่ก็จะมีสอง
แล้วก็เลือกกรอบ
cut ก็เป็นสองลูกสี่ cut หก cut เก้า cut อันนี้ก็จะเลือกบัตรเครดิตหรือ cash เหมือนเดิม
สองหมื่นวอน
สองหมื่น
คนละห้าพัน ไปไปเตรียมโพสกันค่ะ
โอเค เราจะกดเริ่มแล้วนะคะทุกคน ไป ไปกันเลย
ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ รอรูปกัน
นี่ผลของการที่ไม่เช่าคุยมาเพราะจะยืมกับน้องเป็นไงล่ะไม่มีลูกสี่คน
อ่าเป็นไง ก็คือไม่เหมือนกัน แต่ก็ดีนะ
เออดีนะ
ก็แบบแตกต่าง
เออ เสร็จแล้วแล้วเราก็ได้รูปมาแล้วโชว์รูปก่อน เสร็จแล้วถ่ายรูปหนึ่งล้าน
ภารกิจใหม่ที่สำคัญที่สุดก็คือคิมปวดขี้
เนปวดฉี่ปอนปวดฉี่พี่หิวข้าว
เออ ถ้าพี่หยกกินข้าวอ่ะ บางร้านอาหารก็จะมีห้องน้ำ
อ่ะงั้นไปกินข้าวไหมขอแล้วแค่มันไม่น่าเกินชั่วโมงแล้วก็ไปถึงอีฮาวาไม่เกินสี่โมงกลับมาเนี่ยยังไงก็ทัน
ได้ นี่คือภารกิจตามหาห้องน้ำของเรา
งั้นพี่ต้องกินข้าวเพราะว่าทุกคนจะได้มีห้องน้ำ
แล้ววันนี้นะคะ พี่หยกก็ใส่ชุดนักศึกษามา เดินฮงแดค่ะ
ไปไปหาข้าวกินเถอะจะได้ฉี่
แต่เขากินพี่หยกอยากกินแบบไหนเฮ้ยจะบอกว่าร้านที่คิมไปกินอร่อยมาก อยากชวนทุกคนไปกิน มันเป็นร้านที่ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้
ชวนทุกคนไปกิน
อยู่แถวฮงแด เดินเอ่อจากสถานีฮงอีกทางออกที่เก้าตรงมาอยู่ซ้ายมือเลย
แล้วเขาบริการดีนะ
บริการดีฟังภาษาอังกฤษออกเป็นต๊อกบกกีที่อร่อยที่สุด แล้วก็ feel แบบว่าต้มคิมกินไปกินต้มหนึ่งใช่ปะเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย เพราะว่ามีถั่วงอก โอเคพี่หยกได้ร้านแล้วแป๊บเดียวเองเพิ่งเดินมาสามก้าว
มันเป็นแกะอะอยากกินแกะแล้วดูความลำบาก
ทุกคนเตรียมกระเป๋ามานะคะ สภาพเดินไปสิเดินไป
แค่เขาคนเดียว
อ๋อ <laughs> เขาอะ ทุกคนคะทริปนี้คือพี่หยกเดินเร็วมากแล้วชอบเดินไม่รอใครนะคะ
ไม่หรอกเห็นไหมไม่หันมาด้วย
เห็นปะแบบ <laughs> ไม่ไม่สนเลย
เห็นไหม บอกแล้ว หิวเว้ยหิว
แล้วเขาจะรู้ตัวตอนไหนว่าไม่มีคนเดินตามเขาอีกต่อไปแล้ว
ดูดิ เขาจะรู้ตัวปะ ยังยังไม่หันมาถามอีก
คุยอยู่คนเดียวอยู่ปะวะ
ขอถอดแมสได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะได้ค่ะ
เอาอุ๊ยน่ารักอ่ะ
เราก็มีแฟนคลับมาถึงที่เกาหลีเลยเพราะว่า
เขาอยู่ที่นี่
ด้วยความที่เราเนี่ย เออเป็น
ดังเซเลบท่านหนึ่งเสร็จ
เซเลบ
เสร็จเล็บเสร็จเล็บ
เล็บ เสร็จเล็บเสร็จเล็บท่านหนึ่ง
ไม่วันนี้มาถ่ายชุดครุย
อ๋อหนึ่งสอง ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
โอ้โหร้านอาหารโต๊ะลึกลับมากอยู่ข้างในเลย และแล้วเราก็ได้ร้านข้าวแล้วนะคะเป็นร้านแบบเหมือนกระทะร้อนนิดนึงแต่ว่าเราสั่งไปแค่เป็นบิบิมบับแล้วเขาก็เลยบอกว่าสั่งเป็นข้าวแบบนี้สั่งอย่างเดียวไม่ได้แล้วก็เลยสั่งเป็น corn cheese ไปด้วยนะคะเป็นข้าวโพดแล้วก็มีชีสตอนนี้ก็ระหว่างรออาหารนะเมื่อกี้จะเล่าให้ฟังว่าเจอคนนึงเอ้ยเจอสองคนเป็นคนไทยที่อยู่ที่นี่มาขอถ่ายรูปเพราะว่าจำได้ด้วยก็ดีใจมากๆก็ถ้าพี่ดูคลิปนี้อยู่หนูก็ขอบคุณมากๆนะคะที่พี่จำหนูได้ตอนนี้คิมแล้วก็เนแล้วก็ปอนไปฉี่แล้วเรียบร้อยทุกคนปวดฉี่กันมากๆนะคะแล้วที่นั่งในร้านก็คือเป็นแบบลึกลับมาก อารมณ์เหมือนว่าเราแอบอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งเกาหลีก็วันนี้จริงๆเป็นวันที่เกือบจะสุดท้ายแล้วก่อนหน้านี้ที่ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเลยแบบมีแค่คลิปแรกแล้วก็หายไปเลยก็คือว่าเกิดความวุ่นวายอยู่สองวันเพราะว่าแม่อยู่ดีๆก็ทำหน้านะคะเดี๋ยวจะรอดูคลิปแม่ทำหน้าอยู่ดีๆเขาก็ทำขึ้นมาเพิ่มทำให้เราไม่มีเวลาที่จะไปไหนหนูก็เลยไปอยู่กับแม่พาแม่ไปทำแล้วก็ดูแลลูกค้าด้วยนะคะแทนแม่คลิปมันก็อาจจะไม่ค่อยปะติดปะต่อแล้วก็อาจจะคลิปน้อยไปหน่อยก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะตอนนี้เดี๋ยวรออาหารก่อนอาหารจะเป็นยังไงคิมมาแล้วเหมือนเดิมแหละตะลุยกินพากินแล้วก็เที่ยวแต่วันนี้หลักๆจะเป็นการพาไปถ่ายรูปชุดครุยนะคะก็ติดตามรอดูกันด้วยคิมรับปริญญาที่เท่าไหร่จำได้ปะสิบห้าพฤษภาสองห้าหกหกใช่ปะ
ใช่
ที่รับจำไม่ได้วันไหนเจ็ดแปดเก้าสักอย่างธันวา
ฝากทุกคนที่เป็นแฟนคลับพี่หยกมารับปริญญาเนด้วยนะ
หนูอยากให้ทุกคนมาร่วมงานรับปริญญาหนูนะของกินอย่างแรกมาแล้วคือ corn cheese นะคะเฮ้ยอร่อยว่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ สุกเหรออ๋อปกติ beef tartare มันจะเป็นเนื้อดิบอันนี้สุกอ่ะอันนี้เป็นข้าวเหมือนแบบ เนื้อผัดอะไรไม่รู้อ่ะดูไม่น่าอร่อยเลยอ่ะ
ผัดเนื้อข้าวผัดเนื้อคิดซะว่าข้าวผัดเนื้อ
ถือซะว่ากินเพื่อเอาตัวรอดแล้วกันเดี๋ยวค่อยหาอะไรอร่อยๆกินตอนเย็นทีเดียวเราเคยอยู่ไม่เป็นไรหรอกเราค่อยไปถ่ายรูปต่อแล้วเราจะไปไหนต่อ
เราจะไปมหาลัยอีฮาวานะคะซึ่งจะต้องไปนี่ถูกแล้วเสียแล้วเพราะว่ามันอยู่แถวบ้านเรา
นั่งรถไฟไป
กลัวดูดิมันสูงมากเลย
ฮะ
กลัว
กลัวลิฟต์
เออไม่ไม่มัน
เฮ้ย
อ๋อ
ทะแยงขึ้นอย่างเงี้ย
แต่มันขึ้นช้านะ
กำลังจะเป็นดาราก็เลยต้องหาอะไรกลัวซะหน่อยมันน่ากลัวตรงไหนวะเนี่ยก็แค่ลิฟต์ที่มันเห็นว่ามันขึ้นยังไง
แต่อันนี้เขาไว้ให้คนแก่ขึ้นนะ
แล้วเราขึ้นทำไมนะ
เรามีกระเป๋า
นี่ดูดิเนี่ยมันเห็นข้างหลังเห็นปะ
บอลยืนบนบันไดเลื่อนบอลหันไปบอลก็เห็นแบบนี้เหมือนกัน
แต่มันแบบถ้าเราตกลงไปแบบบันไดเลื่อนมันมีพื้นไง
แล้วตกไปนี่ไม่มีพื้นเหรอแล้วถ้าสมมติว่าเราตกซอกไอ้บันไดเลื่อนอันนั้นก็น่ากลัวเหมือนกัน
นั่นแหละ
ที่มันดูดขาคนเข้าไปอ่ะเคยเห็นข่าวว่า
อ๋ออันนั้นอันนั้นมันคนละแบบกันไง
แบบเดียวกันลิฟต์น่ากลัวน้อยกว่าทุกคนคิดว่ายังไงคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะคะ
คนจะบางคนเร็วกว่านี้มันมันช้าไปแล้วอะ
ไม่ใช่ดรีมเวิลด์มันไม่ได้ไม่ได้เป็นสวนสนุกเลย
ชี้เลยพี่ชี้เลยพี่
อุ้ยซอฟอ่ะ
คิดช้ามาก
เห็นปะ
มีใครอยากเล่นอีกรอบนึงไหมคะต่อแถวลงมาเลยค่ะ
คือวันนี้แต่งตัวแบบมินิมอลใช่ปะ
มินิมอลน้อยชิ้น
แล้วป้าที่นี่เป็นไง
โอ้โห กุลสตรีมากเลย
กุลสตรีมากเลย
พี่โอ้โหคนอึด
เฮ้ย ง่าย
เจ็บเลย บานานาอีฮาวา woman เราไปมหาลัยอะไรนะอีฮาวาออกประตูสามเหอะถ้าออกประตูสองมันจะเหมือนเรากลับโรงแรมเราเลยขึ้นลิฟต์อีกแล้วปอนกลัวปอนขึ้นบันไดหรือเปล่า ปอนหายอะคิมปอนขึ้นลิฟต์มายังปอน
ขย่งแล้ว
ปอนขึ้นลิฟต์มายัง
โอ้บังไม่ใช่พี่หรอก ถ่ายเลยเหรอ
เออดูสภาพดิ
ตอนแรกอะเราคิดว่าแบบเออหรือว่าแค่มุมตรงนั้นวะที่ฮิตฮิตแค่สวยแค่ตรงนั้น
เออ
แต่จริงๆแล้วอะ
มีมุมสวยหลายมุมมาก
แล้วร้อนมากอากาศ
ไม่อยากจะนึกสภาพถึงวันที่รับจริงอะจริงคิมต้องอยู่อย่างนั้นอะทั้งวันหน้าผมเอือดปะล่ะอันนี้คือของคณะอะไรเอออธิบายดิ
ของคณะมอกรุงเทพ
ไม่ใช่
คณะนิเทศศาสตร์สาขาบอร์ดแคสต์นะ
เออปกมันมีไซส์ปะทำไมปกพี่มันหลวมๆไงก็ไม่รู้ของปอปอนคณะอะไรคะ
คณะบัญชีค่ะ
บัญชีภาษาอังกฤษกับบัญชีภาษาไทยอ่ะมันสีเดียวกันปะ
สีเดียวกัน
ทำไมต้องแยกขนาดนั้นด้วย
อยากรู้ไง
ถ้าต้องแยกขนาดนั้น เป็นสายรุ้งแล้วมั้งมามองกรุงเทพเนี่ย
ต้องหอม
คณะดิจิทัลมีเดียและศิลป
ไม่คิดนะ
ยังไม่มีใครถามเลย
ว่าทำไมของพี่หยกมันหลวมพี่หยกไม่ได้พันตรงนี้
ใช่จะบอกอยู่
เออ แต่พี่ไม่ทำไม่เป็นนะอ้าวเสร็จแล้วเหรออ้าวเป็นคนจะอยู่ท่านี้เหรอ
มันต้องแบบเออ
อ๋อใส่ผิดมาตั้งนานและปังปอนก็คือตากล้องประจำทริปนะคะใส่ชุดเพื่ออะไรเพื่อถ่ายรูป
เพื่อถ่ายรูปให้
ให้คิมอาเนว่ายังไง
เราก็มาแบบไม่มีใครถ่ายรูปให้ทำไงดีพี่หยก
เซลฟี่
เซลฟี่กันดีกว่า
ถ้าเกิดใครนะคะอยากเห็นภาพพี่หยกสวยๆเนี่ยทัก ไอ จี คิมมาได้เลยคิมส่งให้ดูเอาจริงๆมันก็
คิมอย่าเร็วอันนั้น
feel แบบไม่ได้เกาหลีมากถ้ามุมเนี้ยอะ
รู้สึกมันยุโรปอะ
อะ เออมันยุโรปนิดนึงนะอะอะอะเอออย่างงี้อะอะมันจะเป็นยังไงอะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นโบสถ์แล้วตรงนี้เป็นบ้านที่แบบว่าก็เหมาะสำหรับหน้าหนาวอะแล้วตรงนี้ก็
อ่ะ อ่ะเอออ่ะ อ่ะ อ่ะ นั่นน่ะ
feel แบบเฮ้ยเนเธอร์แลนด์หรือเปล่าหรือว่าสวิตหรือว่าไง
เออ feel อย่างนั้น
แต่ว่าชุดเราไทยมากแบบ
นี่อันนี้ก็คือจุดยอดฮิตของมหาลัยนี้นะคะที่คนชอบมาถ่ายรูปกันสวยมาก
ไหน ขอดูรูปหน่อยค่ะ
สะบัดแบบกระโปรงเปิดเลย ว่าแบบมันลมพัดอะ
เอาไป
โอเคเก็บของในห้องเรียบร้อยแล้วแล้วดูเปลี่ยนรองเท้าใส่แตะทุกนางแล้วค่ะเนเป็นไรเอ่ยใส่ส้นสูงเป็นไรเอ่ยอ๋อเนี่ยครับเพื่อถ่ายรูปแล้วสภาพเราเอ้ยสภาพคิวยังถ่ายรูปได้อยู่สภาพพี่คือไม่ได้แล้ว
โอ้โห
พร้อมนอนแล้วค่ะเอาให้สบายสบายที่สุด
อันนี้กะขึ้นรถบัสแล้วก็หลับได้เลยนะเนี่ย
เอาอีกแล้วบอกให้กูหลับอีกแล้วหลับทุกวันขึ้นรถบัสที่นี่บอกเลยว่าสบายมากแอร์เย็นมากแล้วก็
สบายแท็กซี่ด้วย
แท็กซี่ด้วยขึ้นที่ไรหลับทุกทีรู้แน่นอนว่าปลอดภัยอ่ะก็เลยหลับไง
แท็กซี่ด้วย แล้วแท็กซี่เรียกพี่หยงเนี่ยถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้แท็กซี่ปลุกอ่ะนี่เรากำลังจะเดินไปฮงไม่ใช่กำลังจะลงรถไฟไปฮงแด
สถานี
อีกรอบหนึ่งเพราะเมื่อเช้าไปฮงแดมาแล้ว แล้วก็ไปอีฮาวามา สถานีโรงแรมเราอยู่ตรงกลาง เราไปฮงแดไปอีฮาวา
อืม
แล้วกลับมาโรงแรม แล้วตอนนี้ก็ไปฮงแดอีกรอบแล้ว ไปช้อปปิ้งแล้วก็หาอะไรกิน เอาหม่าล่ากับอันนี้แหละเนาะหม่าล่ากับไอซุป
น้ำขาวๆอ่ะ
ขาวๆอันแรก
เออ
ขาวๆคือน้ำอะไร น้ำธรรมดา
คิมร้านนี้คือร้านอะไร
ร้านที่เราเคยค้นหาเจอกันเองนะคะ เป็นโต๊ะเป็นหม่าล่าเป็น
เราเคยมากินเมื่อแบบสี่ห้าปีที่แล้วอ่ะ
ใช่เป็นแบบไชนี่ชาบูหน่อย
มันเป็นชาบูหม่าล่าซึ่งมันอร่อยมากแล้วแบบเหมือนเราจำจำไว้ขึ้นใจว่าเราอยากมากินที่นี่อีก
เฮ้ยกลิ่นหอมนะ
ๆใช่
แล้วเราหาไม่เจอแล้ววันนี้เราก็เจอแล้วอ่ะ
เอาหาไม่เจอ เราไม่ได้กินแล้ว เพราะว่าอะไรอะ
ทุกคนอยากกินหมูย่างแต่ว่า
ใช่
หยกก็คือดื้อค่ะ แบบอยากกินชาบูให้ได้ แล้วคิมก็เดินมาหาพี่เมื่อกี้เว้ยคิมบอกว่าสามคนเขาอยากกิน
หมูย่างนะ
กินหมูย่าง
ได้ยินแล้วกำลังกลับหลังหันปุ๊บนั่นไง
พี่ก็ถอดใจแล้วแต่นั่นไงชาบูร้านที่เราเคยกิน
แสดงว่าดวงคุณจะได้กิน
ได้กินจนได้แล้วก็เจอร้านเดิม
แล้วก็คนเจอก็ต้องเลี้ยงใช่ป่ะหนึ่งในสาม่
ใช no ค่ะ ก็เดี๋ยวพาทุกคนมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ ไปตักของกันมันจะมีของเป็นแบบตู้ๆแบบนี้ อ๋อ แล้วมันก็เป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยคิมหัวละเท่าไหร่
หมื่นเจ็ด
ประมาณสามร้อยกับสี่ร้อยปะ
เออ
สี่ร้อยอะตีไปสี่ร้อยกับ
ประมาณห้าร้อยประมาณห้าร้อยมันมีของในตู้แบบนี้ เนี่ย
อุ้ยนี่เนื้อ
มีเนื้อ มีเนื้อมีแกะ
อุ้ยเนื้อนี่น่า
แล้วก็มีหมู
หมูสามชั้นดีมากดูดิ
อุ้ยเนื้อนี่น่ากิน
หมูสามชั้นดีมากทุกคนดู
ไม่มันเกินไป
สุดยอดมาก กิมจิให้ด้วย แล้วก็มีอาหารทะเลด้วย อันนี้คือเส้นอะไร
คล้ายๆปลุกอะ
อ๋อเขากินผักเอาผักเผื่อด้วย โอ้ยน่ากินมาก ถ้าเราเผ็ดไม่พอเราตักพริกเพิ่มได้ด้วย น้ำซุปได้แล้ว ชิมน้ำซุปสิเป็นไง
รสชาติที่คุ้นเคย
อร่อยปะ
อร่อยสัส
อร่อยแล้ว
อร่อยสัสหิวไงหิว
และที่สำคัญคือตอนแรกเรานอยกันเพราะว่าเราจะพกน้ำจิ้มสุกี้มา แต่สรุปน้ำจิ้มก็อร่อย ร้านนี้อยู่ที่ฮงแดนะคะทุกคน มันอยู่แบบเหมือนร้านสุดท้ายในเวิร์กของร้านอาหารเลยอ่ะ ขอโทษคนที่ดูตอนคืนด้วยค่ะ อันนี้ lamb นะแกะ
ไม่รู้สึกค่ะ
โอ้ my god แกะที่นี่ไม่สาบเลยเว้ย ปกติเข้าใจว่าแกะมันจะมีกลิ่นแบบสาบอะไรเงี้ย ที่นี่ไม่สาบเลย
แล้วเดี๋ยวเรากินเสร็จเราจะไปไหน ไปช้อปปิ้งกัน อันนี้คือเติมพลังก่อนฮงแดก็จะปิดประมาณสี่ห้าทุ่มเนาะประมาณนี้
ไม่แน่ใจอะประมาณนั้นอะร้านนี้คือร้านเด็ดอะเพราะว่าใครมาเกาหลีก็อยากให้มาลองกินร้านนี้ดู จริง ๆ แล้วที่ไทยมีเยอะนะ แต่ว่า
แต่ว่าตอนมาเกาหลีมันหากินแบบนี้ไม่ได้
อืมตอนมาเกาหลีมันหากินแบบนี้ไม่ได้แล้วที่สำคัญคือ มันมีพริกเว้ยทุกคนพริกกระเทียมมันดีตรงนี้แหละ เวลาใครมาเกาหลีนานๆแล้วรู้สึกว่าอยากได้รสชาติแบบพริกกระเทียมของไทย โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วไปช้อปปิ้งต่อ กินข้าวเสร็จแล้วสรุปออกมาฝนตกแล้วทุกอย่างก็
ปิด
หมดเลยถ้ากับว่าเราไม่ได้ช้อปปิ้งเลยจ้า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้สัญญาเอาใหม่
แต่ว่าจะบอกว่าได้รองเท้ามาเดี๋ยวกลับไปถึงห้องแล้วจะแกะให้ดูว่าได้รุ่นอะไร
แต่เรามีช้อปปิ้งแน่นอนเพราะเราใกล้กลับแล้วต้องช้อปปิ้ง
ขอเดินทางกลับบ้านก่อนน่าจะแท็กซี่แล้ววันนี้ฝนตกแล้วโอเคเจอกันที่ห้องดีกว่า
ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ถึงห้องแล้วนะคะ ก็อยู่กับพี่หยกสองคน โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูเออรองเท้าที่พี่หยกซื้อมากันนะคะ
ของทั้งหมดที่ซื้อมา
ใช่
โอเคอย่างแรกก็คือลิปที่ซื้อมาจริงๆอ่ะเมื่อก่อนมันแบบฮิตมากลิปมามอนรุ่นเนี้ยมันลดราคาเหลือ ห้าพัน กว่าแต่นี้ซื้อมาเป็นของฝากให้พี่ที่เป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านโฮปอันนี้ของตัวเองลดเหมือนกันแต่ว่ามันมันจะเป็นแบบรุ่นที่มันเป็นติ้น
อันนี้สีสวยนะ
สีสวยน่ารักมากปกติไม่ค่อยมีลิปสีแบบนี้และสิ่งที่เราภูมิใจนำเสนอที่สุด
อืม ก็คือ
ขออวดอันเมื่อวานนั้นก่อนและสิ่งที่เราภูมิใจนำเสนอที่สุดก็คือ นี่ อันนี้คือ Nike Jordan นะคะอ่าชื่อรุ่นจำไม่ได้เดี๋ยวแค่รู้สึกว่ามันมีความแบบคล้ายๆ Nike Dunk Low ที่มันเป็นรุ่นแพนด้าใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ค่อยซ้ำใครดีแล้วรู้สึกว่าที่ไทยยังไม่ค่อยเห็นคนใส่ได้มาเป็นจอแดนรุ่นนี้
เท่มาก
แต่ว่ากัดเจ็บมากนะ
อ่ะถ้าใครอยากจะซื้อก็ติดต่อพี่หยกมาได้ทางไอจี
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ขาย
อ๋อ
เราเบื่อก่อน ก็เลยได้คู่นี้มาในราคา เท่าไหร่วะ ขอขอดูราคาแป๊บนึงดูบิลก่อน ประมาณแบบเกือบเกือบสี่พันแน่แหละ แต่ว่าที่ไทยก็ resale กันอยู่แบบเหมือนจะแพงกว่านี้เยอะ มันแสนกว่าวอนอ่ะจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่อ่ะในช่างมันเถอะเนอะอ๋อนี่ไงแสนสามเก้า
อืม ใช่เปล่า
แสนสี่ใช่ใช่ใช่แสนสี่ก็สี่ สามสาม คูณไม่เป็นหรอกพูดไปกันเลยราคาไทย สามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ประมาณนี้ประมาณ สี่พัน รูดบัตรไปภูมิใจมากที่ได้รุ่นนี้มา มันยังไม่ค่อยซ้ำใคร คือก่อนมาพูดไว้แล้วว่าอยากได้ Dunk Low สีอะไรก็ได้ หรือไม่ก็จอแดนสีอะไรก็ได้ แล้วเราก็ได้จอแดนมาแล้วใช่ไหม แต่ทีนี้ความคันมันยังไม่หยุด ก็คืออยากได้ Dunk Low ด้วย แล้วเราก็ไปเจอมาในช็อปเอายัง
ตึงตื้อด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 ึงตื้อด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 ึง
ตึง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 ว้าว
โอ้
น้อ
ไม่โฟกัสอ่ะ
งส่วนคู่นี้ได้มาในราคาหนึ่งแสนสองหมื่น
สองหมื่นเก้า
เท่ากันเท่ากันเลย อ๋อ ถูกกว่าหมื่นหนึ่ง
สามพันหก
สามพันหกเช็คราคาแล้วที่ไทยตอนนี้ในร้านไดจีที่แบบว่ารู้ว่าของแท้แน่นอนอ่ะ ปล่อยกันอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย แปดพัน อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องซื้อก็เลยได้ Dunk Low สีนี้มา คือมันน่ารักมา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 กหลักๆก็ได้มาแค่นี้เลยทริปนี้ซื้อของไม่ได้เยอะ แล้วก็ซื้อเสื้อ crop มาตัวหมื่นวอน ไม่ได้แพงอะไรมากเป็นเสื้อ crop ธรรมดาเลยสำหรับวันนี้ก็
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
มึงปิดอย่างนี้เหมือนมึงไม่ใส่เสื้อผ้า
เหมือนเหมือนไม่ใส่เสื้อผ้าเลย
ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
YouTube ของเราด้วยนะคะ
ก็ติดตามดูคลิปหน้าว่าเราจะพาไปไหนนะคะ ก็บ๊ายบาย